สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ สิ้นเดือนกุมภาแล้วนะครับ ทุกท่านครับสำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะครับ ผมมีข่าวสารสำคัญมาแจ้งให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งเป็นข่าวสารสำหรับกลุ่มที่นะครับอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ เมื่อช่วงปีก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ทุกท่านทราบตรงกันแล้วว่าคนที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส 3 เดิมได้รับสิทธิ์เฟส 4 โดยอัตโนมัตินะครับ โดยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการเปิดให้คนละครึ่งเฟส 3 เดิม เริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์กันมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ยังมีคนที่อยู่ในเฟส 3 เดิมนะครับ ที่ยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์และยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ ถึงจำนวนเป็นจำนวนคนนะครับกว่าเกือบ3 ล้านคนนะครับ ทีนี้วันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ เป็นวันสุดท้ายที่คนละครึ่งเฟส 3 เดิมจะมีโอกาสได้กดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์แล้วก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกอย่างน้อย 1 ครั้งก่อนนะครับ เงื่อนไขคือขอให้สแกนจ่ายอย่างน้อย 1 ครั้งก่อนนะครับ ภายในวันนี้นะครับคือสิ้นเดือนกุมภานะครับ ถ้าหากว่าท่านสแกนจ่ายวันนี้ 1 ครั้ง ก็แปลว่าท่านจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ก็สามารถใช้สิทธิ์ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเมษาตามกำหนดการปกตินั่นเองนะครับ ในส่วนของคนใหม่อันนั้นไม่มีปัญหานะครับ คนใหม่นั้นลงทะเบียนวันที่ 10 11 กุมภาที่ผ่านมาเริ่มใช้สิทธิ์ 17 กุมภาที่ผ่านมาก็ใช้สิทธิ์ไปตามปกติได้วงเงิน 1,200 บาท ทั้งคนเก่าคนใหม่ได้ 1,200 บาทครั้งเดียวนะครับ ใช้ยาวถึง 30 เมษาทีนี้ประเด็นก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมเกรงว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าการที่บอกว่าจะต้องใช้สิทธิ์นั้นนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างโครงการคนละครึ่งนะครับ เราออกกันคนละครึ่งกับภาครัฐอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องใช้วันนี้ 150 บาทนะครับสำหรับคนเก่าที่จะใช้สิทธิ์ในโอกาสสุดท้ายของวันนี้นะครับ หรือเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมด 1,200 บาทด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วยกตัวอย่างครับ คนละครึ่งคือการออกกันฝั่งละครึ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับท่านที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส 3 อยากจะใช้สิทธิ์ยาวๆ วันนี้ก็แค่ไปสแกนจ่ายนะครับ สมมุติว่าซื้อข้าวสัก 40 บาท ก็แปลว่าเราออกเงินเองแค่ 20 บาท ภาครัฐออกให้ 20 บาทใช่ไหมครับ จบ วันนี้ก็ถือว่าเราได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกอย่างน้อย 1 ครั้งแล้ว ด้วยเงินเพียง 20 บาทนะครับ ที่เราเติมเข้าไปในแอปเป๋าตังค์เพราะอีก 20 บาท ภาครัฐออกให้ตัดจากยอด 1,200 ที่ทยอยตัดออกไปอยู่แล้วนะครับ แล้ววงเงินคือ 150 บาทต่อวันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้เต็มวงเงินอยู่แล้ว ฉะนั้นวันนี้คนละครึ่งเฟส 3 เดิม ท่านสามารถเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังค์นะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ครั้งแรกอย่างน้อย 1 ครั้ง เติมเข้าไป 20 ซื้อของได้ 40 นะครับ เพราะว่าออกคนละครึ่ง แปลว่าเราสามารถเอาเงิน 20 บาทไปแลกกับเงิน 1,200 บาทที่จะเป็นวงเงินยาวใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนเมษาเลย ฉะนั้นก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ฉะนั้นก็ขอเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ครับ วันนี้ วันสุดท้าย โอกาสสุดท้ายก่อนเวลา 5 ทุ่มนะครับท่านที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส3เดิมยังมีเวลามีโอกาสไปใช้สิทธิ์นะครับกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังก่อนถ้ายังไม่ได้กดเมื่อกดรับแล้วก็มีวงเงินเข้ามานะครับ 1,200 บาทไปจ่ายอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการรักษาสิทธิ์ให้ท่านอยู่ในคนละครึ่งเฟส4นั่นเองนะครับ ก็ขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับวันนี้ถ้าหากว่ามีคนละครึ่งเฟส3นะครับที่ไม่กดยืนยันรับสิทธิ์และไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับก็จะถูกตัดออกไปหมดเลยไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตามซึ่งตอนนี้มีเป็นหลักล้านคนเลยทีเดียว ในเมื่อสิทธิ์นะครับมีโอกาสที่จะถูก ตัดสิทธิ์เยอะขนาดเป็นหลักล้านนั้นก็มีโอกาสว่าเดือนหน้าอาจจะมีการพิจารณานำโควต้าที่ถูกตัดนั้นมาเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ทันด้วยก็ขอแจ้งเป็นเบื้องต้นในช่วงของเดือนหน้าเดือนที่จะมาถึงคือมีนาคมด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับข่าวที่2วันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับสำหรับประกันสังคมมาตรา 40 นะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับมาตรา 40 จริงๆแล้วครม.มีมติลดเงินสมทบนะครับลงนะครับเหมือนเดิมต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือทางเลือกที่1จาก70 บาทเหลือ42 บาททางเลือกที่2 100 บาทเหลือ60 บาททางเลือกที่3 300เหลือ180นะครับครม.อนุมัติแล้วแต่ปัญหาก็คือกฎกระทรวงประกาศไม่ทันทำให้เดือนกุมภานี้ทุกคนที่จ่ายจะต้องจ่ายในอัตราปกติไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการรับเงินส่วนต่างคืนทีหลังวิธีการรับเงินคืนเดี๋ยวประกันสังคมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นไม่ต้องรอครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วใครยังไม่ได้จ่ายประกันสังคมมาตรา 40 ประจำเดือนกุมภาขอให้ไปรีบจ่ายนะครับมิฉะนั้นท่านก็จะถูกตัด เรียกว่าถูกบันทึกว่าท่านไม่ได้จ่ายงวดเดือนกุมภานะครับการขาดจ่ายไป1เดือนนั้นก็มีผลนะครับเพราะว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆในรายละเอียดของม40 นั้น จริงๆทุกสิทธิประโยชน์ของทุกมาตราเลยนะครับจะมีเงื่อนไขว่าย้อนไปกี่เดือนท่านต้องจ่ายอย่างน้อยกี่เดือนซึ่งเดือนนั้นก็คือการนับเป็นงวดละเดือนอยู่แล้วฉะนั้นการที่ท่านงดจ่าย1เดือนไปมันก็อาจจะมีผลกระทบได้ว่าถ้าเกิดว่าท่านจำเป็นต้องใช้สิทธิประโยชน์อะไรขึ้นมาจริงๆนะครับ ท่านขาดส่งติดต่อกันนะครับสมมุตินะครับก็อาจจะเป็นเหตุให้ไม่สามารถเบิกจ่ายนะครับสิทธิประโยชน์รายการต่างๆที่จะเกิดความจำเป็นที่จะต้องใช้ได้ฉะนั้นแล้วงวดเดือนกุมภาไม่ต้องรอแล้วครับใครยังไม่ได้จ่ายมาตรา 40 นะครับให้ไปจ่ายในอัตราปกติไปก่อนเลยครับวันนี้วันสุดท้ายของเดือนกุมภาแล้วนั่นเองนะครับส่วนเดือนหน้าก็คาดว่ากฎกระทรวงก็จะออกมาท่านก็คงจะได้จ่ายในอัตราส่วนลดแล้วในเดือนมีนานะครับส่วนเดือนกุมภาก็ส่วนที่จ่ายเกินไปเดี๋ยวเรารอว่าจะมีการประกาศหลักเกณฑ์ในการรับเงินส่วนต่างคืนอย่างไรนั่นเองนะครับนี่คือกลุ่มที่2กลุ่มม40นะครับ ส่วนอสมนะครับชัดเจนแล้วว่าครม.อนุมัติเงินเพิ่ม ค่าเสี่ยงภัยโควิด เพิ่ม500 บาท6เดือนย้อนหลังตั้งแต่ตุลา64มาจนถึงมีนา65นะครับฉะนั้น เดือนหน้าก็มีโอกาสที่จะได้รับทั้งเงินปกตินะครับที่เป็น 1,000 ค่าป่วยการบวก500นะครับและอาจจะได้ตกเบิกเลยก็ได้ซึ่งตกเบิกจะเข้ามีนาเลยหรือไม่นั้นต้องรอความชัดเจนเพราะว่าไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมาทั้งสิ้นนะครับเราแค่รอฟังข่าวสารอย่างเดียวนะครับ นี่คือส่วนของอสมนะครับฉะนั้นบวก500ย้อนหลังไปนะครับ6เดือนนะครับก็จะมีตกเบิกด้วย506เดือนก็คือ 3,000 นี่คือที่มาของข่าวหลอกบวก 3,000 บาทหรือแจกเงิน 3,000 บาทที่พาดหัวให้เข้าใจว่าได้ทุกคนแต่จริงๆแล้วแค่อสมก็ขอเน้นย้ำนะครับว่านี่ก็เป็นข่าวที่ไม่ควรกดเข้าไปดูเช่นเดียวกันเพราะว่าเจ้าของคลิปได้เงินเราเข้าใจผิดฉะนั้นไม่ควรส่งเสริมคลิปในลักษณะนี้สามารถกดรายงานคลิปได้ด้วยนะครับ ก็คือกดหา3จุด มุมบนหรือมุมล่างด้านขวานะครับกด แล้วก็เลือกคำว่ารายงานแล้วก็เลือกคำว่าสแปมหรือทำให้เข้าใจผิดนะครับเพราะว่านี่คือการผิดจรรยาบรรณของการทำข่าว YouTube นั่นเองนะครับ และนี่คือ ข่าวสารนะครับสำคัญในช่วงนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับแน่นอนครับทั้งกลุ่มของบัตรสวัสดิการแล้วก็กลุ่มบัตรประชาชนมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามานะครับบัตรสวัสดิการก็คือมีเงินต้นเดือนปกติ300 200บวกเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก200บาทอันนี้ก็ได้เหมือนเดิมเหมือนเดือนกุมภานะครับเพราะว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อนั้นได้3เดือนคือกุมภามีนาเมษานะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อนั้นนะครับเหมือนเงินที่จะเอาไว้ใช้จ่ายต้นเดือนเลยครับก็คือจะต้องซื้อของเท่านั้นกดเป็นเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้นะครับส่วนเงินที่เข้าบัตรประชาชนเข้าต่อเนื่องครับวันที่1กุมภาเข้าไปแล้ว1มีนาวันพรุ่งนี้ก็เข้าอีกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้3เดือนเหมือนกันครับ1กุมภา1มีนา1เมษากลุ่มบัตรประชาชนคือกลุ่มของคนที่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อปีที่แล้วกลุ่มเดิมเมื่อปีที่แล้วนะครับยืมแค่รายชื่อมาจ่ายเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนเฉยๆใครไม่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนที่มีบัตรประชาชนนะครับก็ขอชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส4เดือนหน้าก็ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องครับทั้งคนเก่าคนใหม่อย่าลืมนะครับวันนี้คนเก่าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ใช้20บาทแลก 1,200 บาทนะครับด้วยการซื้ออย่างน้อย1ครั้งซื้อของซื้อข้าวแค่40บาทก็ได้นะครับออก N 20นะครับรัฐออกให้20นะครับก็ทำให้เราก็เป็นการรักษาสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ได้จนถึง สิ้นเดือนเมษายนนั่นเองฉะนั้นอย่าลืมนะครับคนเก่าวันนี้โอกาสสุดท้ายก่อนเวลา5ทุ่มนั่นเองนะครับ ส่วนโครงการอื่นๆที่ดำเนินการอยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยสามารถไปศึกษาในเว็บไซต์ได้นะครับการได้ส่วนลดค่าที่พัก 40% การไปท่องเที่ยวในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนานะครับใช้แอปเป๋าตังซื้อของกินซื้ออะไรก็ได้ลด 40% วันละไม่เกิน600 บาทนะครับแล้วก็ใครเดินทางโดยเครื่องบินนะครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ได้ส่วนลดอีก 40% นะครับไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com นะครับใครจะซื้อกรุ๊ปทัวร์ก็ได้ส่วนลด 40% ในโครงการทัวร์เที่ยวไทยก็ไปศึกษาได้ในทัวร์เที่ยวไทย .com นั่นเองนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาปีนี้นะครับในการเปิดลงทะเบียนรายใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับกว่าจะถึงการเปิดลงทะเบียนไม่ใช่ช่วงนี้นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอชี้แจงสำหรับคนที่ส่งคำถามเข้ามาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดเมื่อไหร่ปี65ก็คือกรกฎาคมสิงหากันยาช่วงนั้นนะครับช่วงใดช่วงหนึ่งเดี๋ยวรอประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับในวันนี้ที่อยากจะนำมาแจ้งนะครับถ้าหากมีข่าวสารมาตรการอะไรเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับในคลิปต่อไปนะครับ